ทรอน ฮอว์ค โกลบอล คือแพลตฟอร์มที่สร้างขึ้นเพื่อหารายได้จากสกุลเงินดิจิตอล อยู่ในระบบบล็อกเชน กระเป๋าเงินดิจิตอลที่เชื่อถือได้ ทำไมต้องเป็น ทรอน ฮอว์ค เริ่มต้นเพียง 250 ทอน ครั้งเดียว รับค่าแนะนำ 100% ทันที ตามแผนรายได้ เพียงแนะนำแค่2คน หากสมาชิกที่เราแนะนำโดยตรงอัพเวล เรารับ 80% ทุกครั้ง หากสมาชิกอยู่ใต้สายงานที่เราไม่ได้แนะนำ อัพเวล เรารับ 20% เรามีกองทุน ออโต้เมติก ที่สามารถสร้างรายได้ได้อีกหนึ่งช่องทาง เพียงสมัคร 250 ทอน และไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่ม แต่รับเงินแบบอัตโนมัติ ตามแผนรายได้ มีรายได้ 5 ช่องทาง มาก่อนได้ก่อน ไม่ต้องต่ออายุแพ็กเกจ สามารถทำได้อย่างสบายใจ มาเรียนรู้เติบโตไปด้วยกัน ติดต่อสอบถามได้เลยครับ